ปุ่มชอบเวลาที่น้องเขาอยู่ด้วยกันทุกคน แล้วเขาก็ห่างกันไม่ได้ด้วยนะ คือแบบ ไม่รู้สิ <laughs> สองคนนี้เขาเหมือนแฝดอะ คือความที่แบบว่าเหมือนพี่เจี๊ยบพูดอะ เหมือนมีแม่เหล็กเหมือน คือปายเดินไปไหนนุกเดินตาม คือปายหายไปนุกถามหาอะไรอย่างเงี้ยปายถามหาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากจะเป็นนุกที่เป็นคนตามหาปายนะ ไอคนน้องก็โซนทุกคน เหมือนเด็กได้ของเล่นน่ะ เหมือนเด็กเพิ่งเคยได้เล่นของอะไรอย่างเงี้ย ฉันเล่นทุกอย่าง มีอะไรฉันเล่นหมดอะไรอย่างเงี้ย อีกคนก็ตามหา คือแบบว่าเขาไปเรื่อยอะ ไปโอริโออะ ไม่หยุดตรงไหนสักที่อะไรอย่างเงี้ย คือเล่นอันนี้เสร็จวิ่งไปอันนั้น เล่นอันนั้นเสร็จวิ่งไปอันเนี้ย สไตล์ไปโอริโออะ คือแบบ เด็กได้ของเล่นใหม่อะทุกคนตอนจะกลับก็หมดฤทธิ์อะนะ นั่งแบบว่า นั่งกระเช้าหรือนั่งอะไรกันแบบ <laughs> ดูหน้าตารู้เลยว่าเขาเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ย ดูเขาเหนื่อย เอ็นดูอะ ไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดี ไม่รู้จะเอ็นดูผู้นำหรือผู้ตามดีอะ
ดู ขั้นเขาเลย
อ่ะเดี๋ยวน้องให้เดิน เดี๋ยวเรามีเครื่องเล่นสำหรับ หน้าจอนะครับสำหรับหน้าจอนะฮะสำหรับใครที่จะมา ทุกคนใน stream live นะครับนี่แหละฮะหน้าจอครับผมแนะนำเครื่องเล่นนี้เลยครับ นี่นะครับ ไม่อันตราย นี่นะฮะ หน้าจอผมแนะนำเครื่องเล่นตัวนี้ฮะไม่อันตรายแน่นอนฮะ น่าเล่นเนาะอันนี้สำหรับหน้าจอนะฮะ เอา ไปอ้อนวอนอะไรฮะ อยากเล่นแต่ว่า กำลังอ้อนวอน ขอเขาเล่นฮะแต่ว่าเล่นไม่ได้ฮะเพราะว่าสูงเกินครับ
ไม่ได้สูงเกิน
สูงเกินฮะสูงเกิน อดหน้าจอต้องคานเข้าอย่างเดียวนะครับ นี่นะฮะ พี่เป้เอาถ่ายแบบนี้สักรูปได้ไหม ไม่ใช่ผมหมายถึงคนอื่น พูดเล่นนะแต่พี่เป้เล่น อุ้ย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  ดูฮะดูฮะดูฮะ
ลุกซะหน่อยลุกเอ้าหาย
พี่ โอ้ยชีวิต หน้าจออายุเกินฮะ
ไป ไป ไปหรอ ไป
หน้าจอฮะไปปลาอยู่ไหนครับหาให้หน่อย เราก็เดินตามนุกเราก็ไม่เลยเห็นเลยไม่เห็น โอ้ย ตามหาแล้วครับ ไปอยู่นู่นไป เราไปด้านข้างดีกว่าเนาะ ไปเข้ามา
เปิดอีกที่ไหนห้างกัน
ได้ที่เตียง หน่อยได้น่ะหน่อยได้น่ะ
หมอเขาว่าวะ
มันเปิดหอแสได้ไอ้
ไปไหนบุษวรรค์เลย
เราจะลองเปิด
ที่เดียว
มันเป็นหอแสได้
เบิ่งหมดอ่ะพี่ที่เดียว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ว้ายเร็วเร็วเร็วเอาหันกล้องคุณเฮ้ย
โอ้โหเห็นแล้ว
มันขาวไปหมดแล้ว
บอกไปดิ เป็นเขาบอกว่ายาวที่สุดในโลกเลยนี่
อันนี้ยาวที่สุดในโลกนะครับเป็นกระเช้า ผลไม้ที่ยาวที่สุดในโลกนะ เอา โอ้โห
เดี๋ยวพี่นุ๊กให้ความรู้หน่อย
อันนี้เป็นกระเช้าที่ฟังไกลมานะ เป็นกระเช้า กระเช้าที่บรรทุกคนบรรทุกสิ่งของทุกคนเนี่ย ขึ้นที่สูงที่ ยาวที่สุดในโลกแล้วก็มีกระเช้าใหญ่กว่านี้ด้วยนะ แต่เราวันนี้เรานั่งกระเช้า เที่ยวไงกระเช้านิดกระเช้าเล็กกระเช้าใหญ่เนี่ยมันรับคนได้ประมาณ
บรรจุ
บรรจุได้ประมาณ350
235
235 235คนครับกระเช้าทุกคนจินตนาการนะให้จินตนาการคือรถเมล์2 คัน
อืม
รถทัวร์2 คัน ความยาวแล้วก็ความแต่ความยาวแล้วก็ความใหญ่
250 อยู่อ่ะ
250 คน คือ บรรทุกคนได้เยอะแล้วก็ยาวที่สุดในโลกแล้วตรงนี้ใช่ไหมในโลกเนาะ
ใช่ในโลกอันนี้ยาวที่สุด5 กิโล
อุ้ยดูหมอกเข้าหมอกเขาหมอกเขา
ลองเขา
ไม่เห็นยังนะครับมืดหมดเลย
ใช่มันขาวโพลน
เข้าบน
เออ
โอ้
เครื่องมือครับ ไปดู กินกัน
ไอ้พี่
ไปดูเอาดู
อ๋อมันสั่นตามที่มีเสาเหรอ
เฮ้ยดู
ใช่
ควัน
เออ
ขึ้นควันขึ้นควันขึ้น
โอ้หมอกหมอก
โอ้แล้ว
อยู่ที่สูงแล้วหูก็อื้อแล้วตอนนี้
เขาเรียก เปียกแล้วไอ
เริ่มเปียกเริ่มเปียกแล้ว
ไม่หัว
น่าจะกระเช้าข้างหน้าดูบุหรี่
เอ้ยใครดูบุหรี่
อะไร
ไปสูงยังสูงป่ะ
อ๋อ เอาเปิดทางนู้นดีกว่าเพราะฝนมัน
ลองดิไปลองดิ ไปดิย่อยวะ
ไหนลงหัว
เฮ้ยรู้แล้วเดี๋ยวรู้แล้วตรงนี้ไม่ไหลเลย ตรงนี้ก็ไหลเลยเดี๋ยวเปิดก่อน
เอาแล้วเอาแล้ว
ข้างหลังนี่ของนี่คือเปิดข้างหลังเจ้าของ
โอ้แล้ว ข้างหลังมันไหลมันไหลจากนี่ดิ
เอา
เดี๋ยวดูก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเย็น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 
ของเขา
โอ้มันบอกเขา โอ้ยจะถึงหอดหาขวางเลย
โอ้
เย็นเลยทีนี้
พอเราไม่ต้องเปิดก่อนแล้วค่อย
เออ ดีขึ้นแล้วคราวนี้มัน
แล้วก็จะเปียกเปียก
เออจะเปียกวะ
เปียกไหมเปียกไหม
เปียกหัวเปียกหัว
ผมเข้าหน่อยนึง
ไม่หน่อยนะ
เขาวะ
เฮ้ยมัน
เขาวะไป
เอา
เอาอย่างไป
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้อันนี้ไว้บอกอันนี้
โอ้หัวเปียก
อันนั้นลง
หัวเปียก
โอ้ยังโอ้ยัง
ไอ้หัวเป็นคนเสียสละ
เพราะเดี๋ยวหนักกว่าเขาต้องเบิกอ่ะ
ครับเปิดเลยครับเปิดเลย
หนักกว่าเขายัง
เปิดทั้งนู้นนะ
ฮะ
ขอความเท่าเทียม นี่
พี่เบสไป โอเค
ไม่มองหันแล้วว่าเปียกกู
โอ้
สู